แจ้งว่าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มืดเนาะค่ะ ตาเขาเห็น <laughs> แม่ค่ะแม่ค่ะตาบ่เห็นหงค่ะ <laughs> กล่องบ่ทันได้นี่ค่ะ มื้อนี้สิมืดในจักหน่อยค่ะ ไม่ วันแรกค่ะ วันแรกก็สิมืดในจักหน่อย เดี๋ยวไฟบ่พอเดี๋ยว มื้อหน้าก็สิได้ไปซื้อโคมใหม่ค่ะ โคมหอยบ่ชัดค่ะ สตาร์ทมื้อแรกค่ะ มื้อนี้ก็มีเสื้องามๆมาฝากค่ะ แบบที่ป้ากุนใส่มีครบไซส์นะคะ แบบที่ป้ากุนใส่มีครบไซส์เสื้อค่ะ ครบไซส์ 34 36 38 40 42 44ค่ะ มีครบไซส์ค่ะ มีทั้งหมดสองสีค่ะ มีสองสีค่ะ ผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายค่ะ ฝ้ายนะคะ ฝ้ายทอมือค่ะ ฝ้ายทอมือค่ะ ขายบ่แพงค่ะ 690ค่ะ 690 บาทค่ะ ขายไม่แพงค่ะ อันนี้คือพร้อมส่งค่ะ เสื้อซุมนี้มีพร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งแล้ว นี่คือเฮ็ดเสร็จไปเรียบร้อยค่ะ นี่คือสีนี้ค่ะ สีเขียวเทาค่ะ เขียวเทา เขียวเทา มีชมพูเรื่อยๆนำค่ะ นี่ค่ะ ชัดบ่ค่ะ กล้องชัดบ่น้อค่ะ เดี๋ยวสิได้ปรับปรุงใหม่ค่ะ มันต้องใส่ไฟทางนี้นำหลายๆเนาะค่ะ ไฟส่องมาทางนี้หลายๆค่ะ ไฟส่องมาจั่งซี้มันจั่งสิชัดนำค่ะ มื้อนี้สตาร์ทมื้อแรกซะก่อนค่ะ <laughs> จ้า มื้อนี้จำเป็นค่ะ ลองเบิ่งไฟค่ะ ลองเบิ่งไฟค่ะ มีสองสีค่ะ นี่ก็ครบไซส์คือกันค่ะ ครบไซส์ ใครสนใจก็โทรมาก่อนได้ค่ะ โทรมาก่อนเบอร์ 083-845-3898 ค่ะ 3898 ค่ะ 083-845-3898 ค่ะ อันนี้คลิปเฮาสิบ่ลบค่ะ คลิปบ่ลบ ไปย้อนเบิ่งได้ค่ะ ย้อนเบิ่งได้ค่ะ สิบ่ลบคลิปค่ะ แม่ค้าค่ะ แม่ค้าจำเป็นเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาอยากคุยกันค่ะ อยากคุยกัน ได้ขายบ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอให้เข้ามา มาเบิ่งกันค่ะ มาเบิ่งกัน หรือคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ คอมเมนต์มาหาป้าก็ได้ค่ะ ก็เข้ามาชมกันได้หลายๆ แล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดแชร์ให้หน่อยค่ะ ป้ากุนก็สิอยากพ้อแต่พ้อในแต่แบบนี้ล่ะ ไปทางอื่นไปบ่ได้ค่ะ ไปทางอื่นไปบ่ได้อยู่ผู้เดียวค่ะ อยู่ผู้เดียวก็เหงาๆก็เฮ็ดไปค่ะ เฮ็ดไปพ้อ FC เข้ามา มาถามได้ค่ะ โทรมาถามได้ค่ะ โทรมาเบอร์ 0838453898 นะคะ โทรมาได้ค่ะ โทรมาได้ มีแบบนี้นำค่ะ แบบนี้มันมีแต่โตใหญ่ค่ะ ป้ากุนโตน้อยหน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบในหุ่นนะคะ แบบในหุ่นค่ะ ใส่นี่ใส่ 36 ที่ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวป้ากุนใส่ให้เบิ่งนะคะเนาะ ป้ากุนใส่ให้เบิ่งก่อนค่ะ นี่ใส่ 36 ที่จริงแต่ก่อนป้ากุนใส่ 40 ใส่เสื้อใส่ 40 เดี๋ยวนี้ใส่ 34 ค่ะ 36 ยังอยากหลวมอยู่ค่ะ <laughs> 36 ยังอยากหลวมอยู่ เดี๋ยวนี้นะคะ เป็นจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นจั่งซี้แล้วค่ะ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งเนาะค่ะ ใส่สีดำนี่ล่ะ สีนี้ก็งามอยู่ค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ อันนี้ ตัวนี้ใส่ ตัวนี้ 38 ค่ะ ตัวนี้ 38 ขยายให้ได้ค่ะ 38 ที่สิมีครบไซส์ค่ะ บ่ต้องขยายได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะ เฮาบวกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บวกให้เรียบร้อยแล้วว่า เฮาบวกให้ 2 นิ้วค่ะ บวกให้ 2 นิ้ว ถ้า 38 นี่รอบอกหน้าข้างเฮาสิใส่ 40 ค่ะ บ่ต้องบวกค่ะ เพราะว่าแม่ค้าบวกให้แล้วค่ะ บวกให้ในเตียวโตแล้วค่ะ ของป้ากุนสิบวก 2 นิ้วค่ะ วัดรอบอกเท่าใดก็คือบวกให้ 2 นิ้วได้ค่ะ บ่ใส่ ใส่นิดนึง หลวมนิดนึงค่ะ บ่ ก็ปกติก็เฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเฮาวัดโต วัดโตตัดก็คือ รอบอกเท่าใดเฮาก็บวกเข้า บวก 2 นิ้วถึง 3 นิ้วค่ะ มันสิเป็นแบบนั้นค่ะ ป้ากุนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่เสื้อทรงนี้ให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ยังอยากลงอยู่ค่ะ 36 ค่ะ ต้องใส่ 34 ค่ะ 34 กะรอบบวกกับซื้อ 36 ค่ะ แต่นี่ก็ยังอยากรวมอยู่ค่ะ รวมอยู่ค่ะ แต่ก็ใส่สบายอยู่ค่ะ ถ้าคนจ่อยก็ใส่หลวมไหลมันก็เป็นบ่ดีค่ะ ต้องใส่ให้พอดีค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ออกงานได้ค่ะ เป็นระบาย เป็นโค้งแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ใครสนใจก็ผู้เฒ่าใส่ได้เนี่ย ก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ <laughs> ผู้เฒ่าใส่ได้ซ้ำนี่ค่ะ <laughs> แต่ผู้สาวๆก็สิไคกว่านี้อยู่ โอ้ย อยากมีพรีเซนเตอร์สวยๆมาใส่ให้เด้ค่ะ อยากมีพรีเซนเตอร์สวยๆมาใส่ให้เด้ค่ะ อันนี้ป้ากุลก็คือ สว แล้วเนาะ เทิงบ่สบายก็เลยต้องเป็นแค่ซ้ำนี่ล่ะ ผู้งามๆใส่ก็สิงาม งามไปกว่านี้ค่ะ ใครสนใจก็ได้ค่ะ ผ้าก็หลายอยู่ค่ะ สิได้มื้อรุ่นสิได้ยกผ้าให้เบิ่งค่ะ คือเสื้อป้ากุลก็มีหลายทรงอยู่ค่ะ สิว่าสิเอาแค่คลิปละทรงสองทรงแค่นี้ล่ะค่ะ อันมื้อนี้ก็สิเอาสองทรงนี่ล่ะ สองทรงที่เฮาให้กันเบิ่งนี่ล่ะค่ะ แบบนี้ แบบนี้ล่ะค่ะ เป็นเสื้อป้ายนะคะ เป็นเสื้อป้าย ที่ป้ากุลใส่เบิ่งหนึ่งนะคะ ที่ป้ากุลใส่ให้เบิ่งเบิ่งหนึ่งนั่นล่ะค่ะ นี่ก็เสื้อบ่สั้นนะคะ เสื้อบ่สั้น เสื้อบ่สั้นค่ะ เสื้อ 20 ค่ะ ความสั้นอยู่ที่ 20 ค่ะ 20 21 22 ค่ะ สิบ่เฮ็ด 19 ค่ะ 19 มันวัยรุ่นเกินไป อันนี้เฮากะอายุหลาย ผู้ขายก็สิอายุหลาย ลูกค้าก็สิมีประมาณรุ่นๆเดียวกันนี่ค่ะ <laughs> ลูกค้าก็สิมีประมาณรุ่นๆเดียวกันนี่ล่ะ ก็เฮาสิบ่เฮ็ดสั้น บ่เฮ็ดสั้นหลายค่ะ บ่เป็นเสื้อเอวลอย บ่เป็นเสื้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้ากุลสูง 156 ค่ะ ป้ากุลสูง 156 กะประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 20 คือเริ่มต้นที่ 20 ค่ะ เริ่มต้นที่สั้นที่สุดก็คือ 20 ค่ะ วัดจากหัวไหล่ลงมาหาชายค่ะ วัดจากหัวไหล่ลงมาหาชายเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะมี แบบป้ากุนนี่มีทั้งหมดเก้าสีนะคะมีทั้งหมดเก้าสีค่ะ มีเก้าสี สีดำ อันนี้สีดำขาวค่ะดำขาว นี่ สีนี่ค่ะสีม่วง สีม่วงก็มีครบใส่ให้กันค่ะ สีม่วงก็มีครบใส่ ค่ะ สีม่วง อันนี้สีชมพู ชมพูแดงค่ะ ชมพูแดงค่ะ ชมพูแดงค่ะสวยค่ะสีนี้ก็สวยค่ะ สวยค่ะ สีนี้ก็สวยค่ะ มันกระดุมสีนี้สีเม็ดใหญ่ค่ะเม็ดใหญ่ดีค่ะ เม็ดใหญ่ดีค่ะ กระดุมเม็ดใหญ่ อันนี้สีเม็ดน้อยจักน้อยค่ะมันกระดุมมันเหมือนกัน กระดุมมันเหมือนกันเลยบ่ทอกันค่ะ มีสีเขียวค่ะสีเขียว เขียว เขียวหัวเป็ดนะคะ อันนี้ก็สวยด้วยกันนะคะ สวยค่ะ690 บาทค่ะ690 บาทนะคะขอบคุณขายก็แพงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของทุกอย่างก็คือขึ้นหมดค่ะของทุกอย่างที่ขึ้นมา690 บาทค่ะ สวยๆค่ะ สนใจทักมาได้โทรมากับเบอร์ 0838453898 ค่ะโทรมาก่อนค่ะโทรมาว่ามัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งกันหรือว่าเบอร์ไลน์ซึ่งมีเลขกลุ่มเก่านะคะไลน์กลุ่มเก่ากับใส่ไลน์นั่นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สี เขาเอิ่นยังเหรอสีเทา เทาม่วงค่ะเทาม่วงค่ะ เทาเข้มม่วงค่ะ เทาเข้มๆค่ะสวยคือกันค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ สวย บอกว่า สีนั่นนะว่าสันสีเขียว สีก็ให้เบิ้งอีกก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้าโทรมาก็สิให้เบิ้งอีกได้ค่ะให้เบิ้งว่าสีใดแน่สีใดแน่เพราะว่ามัน มีผ้าที่บ่ทันตัดอยู่ก็มีค่ะ หรือว่าสั่งตัดได้ค่ะ สั่งตัดก็ได้ค่ะ ทั้งหมดก็มีเก้าสีค่ะ ทั้งหมดก็มี9สี อันนี้สีเดียวกับที่อยู่ในหุ่นนะคะ อันนี้สีเดียวกันกับอยู่ในหุ่นค่ะ ในหุ่นนี่ค่ะ สีเดียวกันค่ะ สีเดียวกันค่ะ ข้างหลังก็สวย สวยงาม อันนี้สีฟ้าค่ะ ฟ้าน้ำเงินค่ะ ฟ้าน้ำเงิน ฟ้าน้ำเงินนะคะ สวยค่ะ ใครสนใจใส่ใดก็ทักมาค่ะ สนใจใส่ใดก็ทักมาค่ะ เขามาเพิ่มกันเนาะ มันเป็นหมู่กันค่ะ มาเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะ ขอบคุณสิมาพอสู้มือนะค่ะเด้อมือละหลายรอบมื้อเช้าสินั่งแต่เช้าอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียวแบบใหม่มากค่ะ เสือแบบใหม่นะคะมื้อเช้าค่ะ ประมาณตี 5เฮา <laughs> พอกันค่ะ อันนี้สีส้มค่ะ สีส้มค่ะ สีส้ม เหลืองส้มค่ะ เหลืองส้ม เหลืองทองส้มค่ะ เหลืองทองส้ม เล่นผ้านี่ละบาดเฮา บ่เย็บแล้ว เย็บก็สิเย็บอยู่ค่ะ เย็บก็เย็บอยู่ค่ะ พอมีแห้งเย็บก็สิเย็บ แต่ว่าคันมีลูกค้าสนใจถ้านี่มากอะ เสียน ตัดให้ค่ะ ตัดให้ค่ะ เข้ามาเบิ่งมาชมกันค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้เฮาสิบ่ลบแล้วค่ะบ่ลบค่ะ นี่สีเหลือง เหลืองน้ำตาลค่ะ เหลืองน้ำตาล เหลืองน้ำตาลก็สวยค่ะ เดี๋ยวป้ากุนใส่สีนี้ให้เบิ่งนะคะ สีเหลืองน้ำตาลนะคะ ที่จังทุ่งงามๆอยู่ค่ะ ที่จังมากมากอยู่ นี่ค่ะ สว่างค่ะ ใส่สีนี้สว่างเนาะค่ะ บ่รู้สึกว่า <laughs> ข้างก็ตัวสีดำค่ะ สีดำก็งามอยู่ค่ะ สีดำก็งามค่ะ สีนี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจสีใดก็ให้ป้ากุลใส่ให้เบิ่งก็ได้ใส่ให้เบิ่งใหม่ค่ะ โทรไลน์กันค่ะโทรไลน์กันก็ได้ค่ะ ผู้ใดมีอยู่ในไลน์กลุ่มเดี๋ยวนี้คือสิมีแต่ซุมอยู่ในไลน์กลุ่มมาเบิ่งกันค่ะ ในไลน์กลุ่มกันค่ะมาเบิ่งกันค่ะ แต่ซุมมันบ่ทันมีไลน์ค่ะก็คือสิบ่ทันได้มาเข้ามาเบิ่งกันหรอกค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ กดแชร์กดติดตามให้แน่ค่ะ สิมาพ้อกันแล้วบัดนี้ป้ากุลสิมาพ้อกันแล้วค่ะ นี่สวยสวยๆงามๆค่ะ สวยเอวกระยักษ์ค่ะเอวยักษ์นะคะ เอวยักษ์ค่ะ สวยค่ะเอวยักษ์ค่ะ สวยค่ะ ตรงระบายนี่ก็กระยักษ์คือกันค่ะ ยักษ์คือกันค่ะ ระบายกระยักษ์ยักษ์ค่ะ เข้ามา ชมมาคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นเช้า สิให้ไปเอาทรงใหม่มาให้เบิ่งนะค่ะ สิลงคลิปละทรงสองทรงนี่ล่ะค่ะ มาคุยกันค่ะ โอ้ยเฮ็ดโทรศัพท์ก็จนเฮ็ดบ่ถูกแล้วค่ะโดนหลายค่ะโดนหลายกัน สิมานี่กันค่ะ แล่น สองรอบสามรอบแล่นไปหาเซียนหน่อย <laughs> แล่นไปหาเซียนหน่อยสองรอบสามรอบค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะมื้ออื่นก็สิพ้อกันแต่เช้าอยู่ค่ะสิพยายามหางามๆมาให้เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ